แล้วเหม็นปากมึงแล้วว่าหา
นี่กินปลาหรือหมาวิ่งเข้าไปตายเนี่ย หัวเราะดีเหลือเกิน นางเอกฮะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องบอลลี่ศรีธัญญานะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการถ่าย MV ของคุณแม่จินตหรา พูนลาภนะคะ ชื่อ MV เพลงอะไรคะคุณตุ๊บตับค่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
กันซีนมากเลยค่ะ
เข้ามาติดตามกัน
ดูนะคะอีตลกใหญ่นะคะ ค่ะเราจะไปชมบรรยากาศเรื่อยๆให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ โรงเรียนบ้านเกิ้งวิทยานุกูลเนาะ
อยากได้
นี่นะคะ อันนี้แฟนของบอลลี่เองนะคะ เพื่อนๆชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์ตครับ
ชื่ออาร์ต
ว่าเฮ็ดดีก็ดีอยู่
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้บอลลี่ขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ
โอ้ย เฮ้ยบัตรเทศเป็นแบบนี้เนาะ
เอาไม่แม่ก่อนปฏิเสธ
พี่น้อง
ที่เรา
มันตัวคอยว่ามันเป็นหางเคียง
บัตรเทศเนาะ
เอามาคือไม้พัชรีเธอทรงผมมาเลย
เอาไว้สลาม
บดี
ขั้นนั้นขั้นแดงลายมันจะโปรเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นตั้งใจให้มันตลกโคตรนะ คือธรรมชาติ
เราไม่ได้สวยปานนั้นเรามาตัดแสดงตลกค่ะ
ไม่อย่าปากนะมันเพียงอะไร
แต่ว่าเขาคงแล้วนะจีบปานนั้น
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเอาผมอันนี้ก็ออกมาแต่อันนี้ผมเจผมจริงเลยนี่
ชุดไปก่อนสูเทียบเจ้าของไปก่อน
คือเบิ่งข้อเสีย
นี่นะคะ บรรยากาศรอนางดาราสาวกำลังแต่งหน้านะคะ
สุขุคือขาน
ดาราเดี๋ยวเบิ้งกุลสูพิมพ์มาไหม
คุณตุ๊กตาวันนี้แต่งหน้าเป็นอะไรคะ
เป็นเพื่อนนางเอกค่ะ จะเป็นยังบุเขามาให้มันอย่างบุเขาได้เบิ้งบทอยู่
เอา
มาถือต้นไม้ค่ะ หล่อนได้มาถือต้นไม้
เอากูตั้งนาน
มาถือต้นไม้ก็มากับไปรียุโคนหินมีซ้ำน่านหนาที
คุณพี่กระบาครั้งนะจ้าอุ้ยกล้องสวยมากเลย
มาถือต้นไม้แต่งหน้าคักปานนี้แล้วสัว
บอค่ะ อีตุ๊บตับแต่งเป็นนกออก
เข้ามาถือกงไม้เข้ามาถือต้นไม้ซื้อๆแหม
ยา
ก็สิแต่งคักปานนั้น
คือสาบเฮคือโยโกดุดแบบอะไรต้องตื่นเต้นก่อนหนึ่ง
ตอนนี้กำลังหนนะคะ
เอามาตีไปตีมาตาเขียวไป
เอาสูก็เป็นที่เป็นทั่วที่
ดาราสาวกำลังติดขนตาอยู่
อ้าย กดดันมาสิ
อันนี้นักร้องชายนะคะ นักร้องชาย อันนี้แดนเซอร์แดนเซอร์ชายแดนเซอร์ชายหน้าแน่นมากเลยค่ะ
แดนเซอร์หญิงค่ะ เขาตั๋วดูมาเขาบอกว่าจะมาเต้นหญิงหาวิกหาอย่างมานำกระเทยกระถือวิกมานำ
นี่นะคะกระเทยก็เลยคือทูวิกมา
กระเทยกระถือวิกมานำว่าจะได้แต่งหญิงแต่งอย่างบัตรได้เท่ ตัวฉันเต้นผู้ชายโอ้ยฉันสูนเออ
อันนี้น้องยูกินะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่เดี อันเสริมจมูกไป
อัน
นี่เดีน้องให้ดูใจดี
ของอัน ใจดีบ่
นี่อันนี้น้องบูม
เลือดซองดูปิ
ขอให้ฉันเฮ็ดปากมูมามูมาบ่เซิงบ่ตุตับ
มันก็จะว่าเอาไปเอามาน่ะผมเข้าปากผมคนนั้นผมคนนี้อย่างใช่ไหม
หาตุตับขอให้ฉันเฮ็ดปากมูมาบ่เซิง
จะหญิงแม่งยังหนวดข้างล่างกับบอกโกน
หนูเขา
หนวดยาวกว่าอันนั้นอีก
หนวดเขียวว่าสัน
มันก็จะมากระเทยบ่ มึงกระเทยนำไทยบ้านบ่
พี่น้องเบิงเด้อ
หน้าเขียวว่าสั่นกูว่ามันขี้ไข่น้ำ
พี่น้อง
เขาแต่งงานแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ
พี่น้องหนวดเขียวอะไร
ว่าเมียมึงติ ตอนนี้ฮ้อนทักเบียเตี๋ย
บ่เลยเนาะเขาก็ม่วนสู้เจ้าของว่า
อุ้ยหนู ผมเจ้าของพ่อปั่นถักเปียได้หรอ
ทักได้เด้อค่ะอันนี้บิกิทักให้เมื่อนั้นได้อยู่เด้อ
ดัดจริต
สวัสดีค่ะแต่งหน้าแล้วเด้อค่ะตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ รีเป็นมูยุกิพุทธครับธรรมดาเด้อข่อยอ่ะ
บอกตอนนี้เลย
ว่าจังไรแท้
โน่อะ
แล้วก็เงียบไป
ว่าอะไรกันเงียบ
ว่าก็เสียดายมากหนูว่าอุ้ยเบอร์อีกอีพี่หน้าใช่ไหม
ผู้ภาษาฟังอยู่
ขาดอีแมนเนาะสู่อีเนาะ
เอามันมาอย่าง
เอามาวางยาสลบหมู
เออ ให้มันนอนอยู่ห้องปุ่นแล้วมันมักนอน
สวยมากฝรั่ง
ดัดจริต
ไม่มีใครทำสวยเหมือนเธอเลยเธอดีมาก
เลยแหละ
ตอนแรก
ฝรั่งเดี๋ยวฉันทำมาเธอเป็นช่างประจำตัวเลย
อีฝรั่งตอแหลไส้
เวทเกือบมันได้เทตุบตับเลย
ที่ยังไม่ได้ดังกว่านั้นนะ
บอ
ที่เท่ยัง
บตื่นนะตอนตุบตับโทรมา
เออกูว่าแล้วอีนี่หอจะตื่นเพราะว่าเห็นมันอ่อน3 ชั่ว
มึงใส่พร้อมเพย์เป็นเลขบัตรประชาชนไหมล่ะ
นี่นะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แต่งเป็นอะไรเหรอคะ
ปกติมันก็โอนเข้าบัญชีเลยนะข้างในมันไม่เข้า
เพื่อนนางเอก เป็นไทย
คุณตุ๊ตับแต่งเป็นหมาปักหมาปักใช่ไหมคะ
หนาพับ
แล้วกูก็เหยียบปาก
ถอดเสื้อแล้วนะคะ คุณเดอะเบสแต่งเป็นอะไรคะ
แต่งเป็น กระเทยหน้าห้าง
กระเทยอาหารสันสุ นี่เลิศเลิศนี่
แมนถึงเกียร์ไปหาสีกระเทียมหน่อยนะฮะ
เออนี่ ตอนนี้คุณฝรั่งกำลังเคร่งเครียดอยู่นะคะ
เงินว่าเข้าสู่
นี่อันนี้ของกูเห็นแล้ว
เงินบ่เขา
เห็นแล้วแดงๆอ่ะ
โทรถามกล่องข้างติล่ะ
โอ้ย เห็นอยู่ไส
ฝรั่งโทรถามกล่องข้าง
ฮะ
ถ้าแกละคำที่ยิงค่ะ
เขาเปิดทำการแล้วนี่โทรเลย
อะไรยังมาไว้ใจนะมาฮอด
ถ้าแกละคำที่ยิงค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆนี่คือ
มึง 26 ด้วย
บรรยากาศการถ่ายนะคะการถ่ายทำ MV ของแม่จินตลานะคะ
กยศมันได้เงินอยู่แต่ 4,500 บ่ได้ว่ามัน
นี่นะคะ
ยังบ่เห็นไอ้อุ้มเข้ามาแล้วติ
นี่นะคะนี่ก็เป็น พิมพ์นาคำไฮนะคะ แล้วก็คุณพี่ซองดูฮีนะคะ
1,400นี่กับแม่โอน
นี่นะคะ ต้าวหยองของเรานะคะ
เปลี่ยนโหมดกัน
สวัสดีค่ะต้าวหยอง
เปลี่ยนโหมด
น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ ระหว่าง เรารอเข้าฉากนะคะ แล้วก็มาไหว้เจ้าแม่สองนาง ก็รอนะคะ นี่คือศาลเจ้าแม่นะคะ บรรยากาศนะคะ เจ้าแม่กวนอิม
เพื่อนสาวเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ฝรั่งรับบทอะไรเนี่ย
เชื่อ
รับบทแดนเซอร์
แดนเกย์เนาะบูมบูมรับบทแดนเกย์อันนี้นักร้องแม่นอย่างนะ
มันหยัง
คือสะทุนก็มูแท้
อันนี้คือ
กางเกงกับว่าใส่เดฟใส่หยังเนาะสัว
มันใส่บ่ได้ มันขาดค่ะ
ตัวมันจังแบบฟิตหำดีมันจะเป็นหมอแคนสมัยเก่า
นี่แหละสมัยเก่าสุดแล้วนี่
ถอดนมไป
ถอดนมออกแล้วแต่มันมีนมอยู่
รับบทหมอแคนนะครับบอลลี่ศรีธัญญา
ฝากติดตามบอลลี่ศรีธัญญา Official ด้วยนะคะ
กดลบกัน
ไปติดตามเอาไปติดตามจินตลา
หอมด้วยนะหอมหอม
มันหอม
วันที่ซื้อใส่ลัง
มันเป็นน้ำเช็ดกระจก
แมนแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ว้ายอย่ามาฉีดนี้ฉัน
เราเหม็นปากมึงแล้วว่าหา
นี่กินปลาหรือหมาวิ่งเข้าไปตายเนี่ย หัวเราะดีเหลือเกิน นี่นางเอกฮะอันนี้นางมาร กูบอกมึงจะเถื่อเหรอ อีท่องจันทร์
โอ้ยกูซื้อท้องจันทร์แล้วสัว ไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว
เออมึงชื่อยังก่อนเลย
นี่นะคะ บรรยากาศรอเข้าฉากนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณฝรั่งคะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก ตอนนี้กำลังรับประทานอะไรอยู่คะ
ชาไทย ชาเย็น เย็นชาหรือเปล่า
ว้าย <laughs> นี่นะคะ น้องยูกินะคะมานะคะคุณตุ๊บตับไก่ทองและคุณ ปาบี้บูมหน้าลิงของเรานะคะ จินคะ
ค่ะ
อันนี้แม่จินตหราค่ะ
อันไม่จินค่ะค่ะพี่น้องค่ะค่ะอันจะดึงจีนลายค่ะ แขนจริงแห้งน้อยค่ะ
อันแม่จินอันกินยังมาค่ะ เสียงคือแหบนะคะ
กินบ่เลือกค่ะ
<laughs>
กินชีม้าแห้งค่ะ การอันจินหุนหวยนาม่าค่ะ ก็เลยเอานาม่าขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ
พร้อมโอนไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่จินนี่แต่งตัวเป็นนกออกบ่คะ
วางสั่น
มึงบอกดีๆดู
มันคือนกออก
อีสัตว์จะซุ้มปะนะมันมาฮอน
จมจมจมแล้วครับจมแล้ว
มันเอาสูตรงานเรียกมาให้มึงใส่
เออเอาชุดอัน
จมแล้ว
งั้นกินเลี้ยงอีแมนมาให้เขาด้วยน่ะ กินเลี้ยงเกษียณนั่นซุ้มแมงอย่างคนหูดังเลยเดี๋ยวไปสิไปเบิ่งหัวปัดมึงอยู่หันคนหูดังน่ะ
เอาเข้าเบิ้งดาราตุบตับไก่ทองแหม
นี่นะโอ้ย
ฉันไม่ได้เหยียบนะ อันนี้หมูออกคอกนะคะเพื่อนๆหมูออกคอกมาโอ้ยมาลอยกินน้ำคนน่ะ
นะฮะอีหลีน่าใส่ใส่
เนียนเด้อสูมาลักกินน้ำเขา มันเนียนเบิ้งขี้โพเลยนี่เรา <laughs> กูหมูออกคอก
มันชิปู เออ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  เลิศ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวฮอดฉากมันจิ้มมือก่อน เออหมอแคทเลิศเออเออเออหมอแคทเลิศ เออ เออเลิศ
ทำทาต่อยอ่ะพี่น้อง นั่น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 
หยุดเดี๋ยวนี้นะ สูเฮ็ดหยังกันน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ สูเฮ็ดหยังกันน่ะ แม่ แม่บอกแล้วแม่นบ่ว่าอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงขี้เหล้าพวกนั้น
พ่อบอกเลยตัวเต้าหยอง จะไปสนใจ
บ่ได้
พี่ซองดูฮีของเรานะคะ มุกเยอะมาก
โอ๊ยยังไงนี่เนี่ยก็คนสมัยพี่ปีเขาไปจ้า
เทคสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆยื้อมากเลยค่ะตอนนี้เหนื่อยมากไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเป่าน้ำนะคะ
อ้าวอ้าวโอ้ย พอดมันมา
ฮึบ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 โยกโยกเอวเอวไปไป คุยกับน้อง คุยกับน้อง
อีตาเมื่อหนากูจะทายมึงผู้เดียวเด้อเบิดมือ
ตบตูดดู
กูจะทายมึงเอาลงช่องกูผู้เดียว
เอาผู้ใดอยากเห็นหน้าคุยบนช่องบอลลี่
ย่างไปแล้วก็ตบตูด
เป็นแต่หน้าอีตาปะสู <laughs> เฮ็ดทานี่เห็นเบิ่งนะนี่นี่นี่ เออ
ให้เป็นจอยเป็นจอยไปไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไข่ยาวเลยค่อยไปตัดเอา
ไม่อีกแล้ว ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายวิดีโอเพลงของคุณแม่จินตหราในวันนี้นะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เป็นตัวประกอบไปซื้อดอกพี่น้อง เป็นแมงวันบินข้ามฉาก
<laughs> ส่ำนี้ก็เอาเนาะเออ
พอได้หัวค่ะพี่น้องสำนีก็เอา ค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอลลี่ศรีธัญญา channel ด้วยนะคะ
จ้า
ช่อง YouTube น้องใหม่หัวใจดวงเดียว
โอ
ซองกุง้ดุยสระมุยลุยตุยนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค อีปอบระยำมาเนี่ย
มันหันมาก่อนนะ
เราจะได้เสียงย่างเขาหนู สุงกุงดุย
ไปหอมแก้มไปหอมแก้มน้องดู
ไปหอมให้หน่อย
หอม หอมกอด